พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้แม่จะมาทำเมนู หมูกรอบ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแล้วก็หั่นเป็นได้สามชิ้น สามชิ้นใหญ่ นะคะ จะมามาลองทำหมูกรอบกันวันนี้ เนี่ยได้สามชิ้น แม่ซื้อมาสอง สองชิ้นยาว แต่ทำแค่ลองทำก็ลองทำแค่ชิ้นหนึ่งก่อน ตัดหนึ่งชิ้นยาวได้สามชิ้นเล็ก สามชิ้น เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันจ้ะ เพราะว่าเราต้องนำไปต้มก่อนนะคะ อ่า อันนี้ตั้งน้ำไว้นะคะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ รอน้ำเดือดแล้วค่อยเอาหมูสามชั้นลงไปต้มก่อน รอน้ำเดือดสักครู่ อ่า พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าเดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่หมูลงไป ชิ้นที่หนึ่ง เอาด้านหนังลงนะคะ โอเค ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม โอเค แล้วก็รอต้มไปสักประมาณ ห้านาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวห้านาทีเราค่อยมาดูกัน ครบ ครบห้านาทีแล้วเราก็ปิดไฟก่อน โอเค ปิดไฟ ปิดไฟแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ อันนี้ครบห้านาทีแล้วนะแป๊บหนึ่ง ลืมเอาตะแกรงใส่ไป ให้มันสะเด็ดน้ำ เราต้มครบห้านาทีแล้วก็เอาขึ้น ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต้มเสร็จแล้ว โอเค พักไว้ก่อน ให้มันเย็น ให้มันเย็นก่อนนะคะทุกคน พักไว้ให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยมาจิ้มหนังหมูกันนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอน <coughs> จิ้มหนังหมูนะจ๊ะ เราใช้ส้อมจิ้ม นี่นะคะทุกคน จิ้มอย่างนี้ไปเลยจ้ะ อุ้ย รู้สึกอุ้ยดีจังเลย มันมันรู้สึกว่ามัน จิ้มจิ้มจิ้มไปเลยนะจ๊ะ จิ้มให้มันทั่ว อ่า สต็อป อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไปชิ้นที่สองกันจ้ะ นี่ค่ะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็ทำเหมือนเดิมจ้ะ อุ้ยร้อนมืออยู่นะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ ก็มันไม่ร้อนมาก ทำได้อยู่ จิ้มไป โอเค ชิ้นที่สาม ทำเหมือนเดิมจ้ะ ถ้าส้อมจิ้มเราก็ได้หลายรูหน่อย
เพราะอะไรแม่
ทำมาเพื่อที่ให้มันกรอบ ให้หนังมันกรอบ
อ๋อ
ให้หนังมันฟู เราจิ้มอย่างนี้เพื่อเพื่อให้หนัง หนังหมูกรอบมันฟูขึ้นมา มันจะได้แบบ น่ากินอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่า สต๊อปไปก่อนจ้ะ ครบแล้ว ครบแล้วนะคะ สามชิ้นนะคะทุกคน อ่า สามชิ้นนะคะ โอเค นี่นะคะ เราทำ จิ้ม เอาส้อมจิ้มครบสามอันแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราจะมาทำการ แช่ น้ำส้มสายชูกัน อ่ะ ต่อไป แม่ใช้น้ำส้มทั่วไปนะคะ น้ำส้มสายชูทั่วไปเทลงไป เทไปให้มันพอดีท่วม ท่วม อ่า นะคะ กะให้มันท่วมหนังนะคะ เนี่ยหนังส่วนนี้แล้วก็เอาหนังส่วนหนังลงไปแช่น้ำส้มนะคะ ให้มันท่วมแค่ท่วมหนังก็โอเคแล้ว นี่นะคะ ใส่เข้าไป แช่กันอย่างนี้เลย แช่น้ำส้มสายชูสักครู่ เพื่อที่ว่าให้หนังมันกรอบเนาะ อ่า ให้มันท่วม ให้มันท่วมหนังนะคะ เนี่ย โอเค อ่า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณสัก อ่ะ สองหรือสามนาทีก็พอจ้ะ สอง สองถึงสามนาทีก็โอเคแล้ว เนาะ อ่ะ อันนี้ตอนนี้คือแช่น้ำส้มนะคะ ครบสามนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้น ทำการเอาขึ้นมา นี่นะคะ อึ๊บ ทำการ ทีนี้เราก็จะมาทำ ผ่านะคะทำการผ่าข้างหลังนะคะ ทำการบั้งบั้งบั้งแล้วเราถึงจะเอาเกลือโรยนะคะ เอาเกลือทา เฉยๆอ่ะโอเคต่อไปเราก็จะมาทำการบั้ง ใช้มีด มีดมีดต้องคมหน่อยนะทุกคน นี่ประมาณนี้โอเคอย่าอย่าเลื่อน อ่า จะบั้งนะคะบั้งให้ถึงอ่า อ่ะเนื้อมันนิดนึง บั้งถึงเนื้อโอเค สักสามบั้ง บั้งให้มันได้สามสามอันสามบั้ง เนี่ยทุกคน นี่นะ หนึ่งชิ้นอ่า อันนี้มันชิ้นเล็กก็แค่ บั้งเดียวพอเนาะ โอเค นี่นี้นะคะ สองชิ้น ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สาม โอ้โหนุ่มมากขอบอกเลย
น่าจะอร่อยนะเนี่ย
ฉ่ำอ่ะอืมขนาดยังไม่ได้ทอดยังฉ่ำขนาดนี้ โอเคนี่ชิ้นที่สามนะคะทุกคน โอเค อ่านี่เราบ้างแล้วนะคะทุกคนบ้างแล้ว ทีนี้เราก็จะเอามาทาเกลือ บ้างลึกไปไปเนี่ยไม่ลึกหรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็ก อันนี้บ้างแค่นี้เอง ไอ้ต้องมือนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมือนี่แม่ล้างเรียบร้อยแล้วล้างแบบสะอาดหมดจด ไม่ต้องกลัว นี่แม่จะเอาเกลือมาโรยมาทา ตรงหนังมัน อ่ะเกลือมาแล้ว ก็ทาเลยจ้ะ ทาหนัง เอาเกลือทาเข้าไป เพิ่มรสชาติ โอเค อ่าเป็นการเสร็จทีนี้เราจะนำไปทอดกันจ้ะ ไปตั้งกระทะน้ำมันกันเลยจ้ะ อ่ะ ตั้งกระทะ ใช้กระทะตัวนี้เนาะ จะใช้ไฟกลางๆนะคะทุกคนใช้ไฟกลาง มาเทน้ำมันใส่กัน จะเปลืองน้ำมันหน่อยก็ช่วงตอนนี้แหละ ขั้นตอนที่ต้องทอดนี่แหละทุกคน แม่ต้องเทหมดเลยอ่ะ มันก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึง น้ำมันทั่วไปนี่แหละ ใช้ได้เลย ขนาดนี้น่าจะพอนะ แต่ว่าถ้าเราทอดเสร็จแล้วเราก็เอาไปทอดหมูสามชั้นต่อได้ที่แม่หมักไว้นะ ใช้ทอดต่อได้ไม่เป็นไร รอน้ำมันเดือดสักครู่ ทุกคนแม่ไม่มีตะแกรงไอ้นี่ว่ะแม่ก็เลยเอาอันนี้นะ จะทำให้หนังมันไอ้นี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาลงกระทะ เพราะว่ากระทะมันก็ไม่ติดหรอก มันเป็นเชฟรอนอะแต่ทีนี้แม่ก็ครั้งแรกที่แม่ทำแม่กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเอาใส่ เอาใส่ตะแกรงก่อน เดี๋ยวไปชิ้นแรกกัน น้ำมันร้อนละ เราจะใช้ตัวนี้ให้มันหนังมานี่ก่อนแล้วค่อยเอาลงกระทะโดยตรง เพราะถ้าเอาลงเลยกลัวมันจะติดหรือไม่ติดไม่รู้ เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรก มาลองชิ้นเล็กก่อนทุกคน เอาใส่นี้เลยเนาะ เอาใส่ไปก่อน เอาหนังทางหนังลง ทีละ ทีละชิ้น เพราะว่าไม่แน่ใจ ให้มันไอ้นี่แป๊บนึงแล้วค่อยเอาลง โอ้ จะกระเด็นอยู่นะเนี่ย อุ้ยกระเด็น ถามว่าทำครั้งแรกจะประสบผลสำเร็จไหมเนี่ย ตายตาย ต้องลองอะ ทำหมูครั้งแรกเลยอะ เขาเรียกว่าทำหมู ทำหมูกรอบครั้งแรกเลยทุกคน กระเด็นมากน้ำมันอะ ดูทุกคน ตายตาย อุปกรณ์ มาดู ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่ กำลังเหลือง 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 ให้หนังมันกรอบก่อนแล้วค่อย มันเป็นกระทะเทฟลอนนะทุกคนไม่ติดกระทะนะคะ โอเคกำลังเหลืองน่ากินเลย เดี๋ยวสักพักนึงทอดไปสักพักให้มันเหลืองน่ากินกว่านี้ ครั้งแรกกับการทำหมูกรอบ จะออกเป็นยังไงเนาะ น้ำมันจะกระเด็นตอนแรกๆแต่ตอนนี้ไม่กระเด็นแล้ว เอาหนังลงแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเอาขึ้นแล้วจ้ะ ได้ละสีทองละ นี่ค่ะทุกคน สะเด็ดน้ำมันแล้ว ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันแล้วนะจ๊ะหมูกรอบเรา นี่สีสันสวยงาม ครั้งแรกครั้งแรกที่ทำ ร่วง <laughs> อุ้ยตัวเองอุ้ยทุกคนดูดิเสียงเสียง เขาบอกว่าถ้ามันเย็นมันจะกรอบกว่านี้ เขาบอกว่าถ้ามันเย็นมันก็จะกรอบ อุ้ยทุกคนดูดิแม่ทำอ่ะครั้งแรก ตื่นเต้นอ่ะ นี่นี่สีน่ากินไหม อืม เฮ็ดเฮ็ดเป็นกับเขาอยู่ด้วยนะเนาะ นี่ดูสีสีได้ยินไหมเสียง เขาบอกว่าถ้าปล่อยให้ทิ้งให้เย็นจะกรอบกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวสักพักแม่จะมาหั่นมันยังร้อนอยู่เลย ร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยหั่น สักครู่ คนพอผ่าพอแม่หั่นออกมานะคะเป็นชิ้นนี้โอ้โหดูดิ อุ้ยน่ากินเนาะ ดูดิ เดี๋ยวแม่จะหั่นใส่จานเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เสร็จแล้วทุกคนนี่ นี่หั่นเรียบร้อยแล้วหมูกรอบหมูกรอบ ตอนหั่นยังแบบ มันยังดังเสียงมันยังมีเสียงดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเลยนะทุกคนนี่นี่ ดู เดี๋ยวแม่ชิมชิ้นนี้ดู ว่ามันจะเป็นจังได อืม อร่อย อร่อยอร่อยอืมชิ้นนี้ เดี๋ยวเคี้ยวให้ฟัง อืมกรอบ อร่อยอร่อยมากเลย กลมกล่อม ไอ้เกลือที่เรา หมักไว้แบบไม่เค็มเลยอ่ะพอดีอร่อยมากทุกคน เยอะเด้อ เสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วจ้า เมนูหมูกรอบ ทำครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน แต่ก็โอเค ประสบผลสำเร็จอยู่ กินได้จ้ะ โอเคจ้ะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ